กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะครับ
ครับผม
ในขณะตอนตอนรับนี่ผมยิ้มนะ
ยิ้มนะฮะ
ผมยิ้ม
เราก็ยิ้มนะ
อ๋อเนี่ยอืม
อ๋อ ออกสายตาด้วย
อ่าเพราะว่าชั่วโมงนี้เราต้องอย่างนี้นะครับป้องกันไว้
อ๋อ ครับใส่หน้ากากไว้ทุกคนนะครับ
นะ ครับผมอ่ะ
อืม
ช่วงนี้พร้อมแล้วครับกับ สามนะ
อ่าโอ้โหนี่แต่งตัวเรียบร้อยเลย
อ่ะ
เรียบร้อยดีครับ
เออ
แล้วก็ต้องเรียบร้อยกันหน่อยฮะ
เออดีดีอ่ะเชิญเชิญเชิญหน่อยมามามาเอ
ไอ้อาทิตย์อาทิตย์นั้นไม่ค่อยเรียบร้อยไง
อ
เอาเหรอ
เออ
มันต้องนักข่าวมันต้องแบบนี้
นอกไปข้างนอกแล้วเหรอ
อาทิตย์ก่อนไม่ค่อย
ใช่
เออมันต้องดูสุภาพเรียบร้อยกัน
เรียบร้อยเพราะว่า ใช่
เออ
นุ่งเกงขาทรงขาสั้นมันไม่ได้หรอก
ดูไม่ดี
โอ้โห
เอามา
ถ้า
เอามาแล้ว
ถ้า
เออ
แต่งตัวมันต้องให้มิดชิด
เออ
โอ้ จะไปปีนต้นมะพร้าวเนี่ย
อ่า
รูปร่างแกน่าเกลียดเหรอ
ฮะ
ทำไมใส่เหมือนเข้าล่ะ
คล้าย
เออ
เออ
คล้ายๆโป่งแบบ
มันมันมันเอกลักษณ์ใครเอกลักษณ์มัน
อ๋อ
เหรอ
เอา
ดีดีกว่าครั้งที่แล้วน้อยนึง
อืมไม่ดีแล้ว
ไม่ดีเหรอ
ไม่ดีเลยล่ะ
อ้าวก็เห็นติครั้งที่แล้วติ
เออ
เออมันสั้นไปครั้งที่แล้วมันสั้น
เออ
ใช่
ไป
แล้ว
อ๋อ
ยาว
กางเกง นี่ตัดสูทมาก็ตัดแต่สูทกางเกงไม่ได้ตัด
พอพอ อาทิตย์อ่านข่าวอย่างเงี้ยโอ้สบายมาก
ตอนแรกไปตัดไปตัดเสื้อเสร็จแล้วพอดีช่วงโควิดแล้วไม่ตัดเกงไม่ทัน
อืม อ๋อ
ช่วงโควิด
อ๋อเอาวันนี้จะมาฉ่อยกันเรื่องอะไรวันนี้
หาไถ่ขาเหมือนเดิมแต่ว่าเอาแบบ
อ่ะ
เกี่ยวกับเรื่องหมอ
ครับดีฮะ
ย่องมันไม่ใช่เรื่องหมอนะ
มันหัวหมอ
หัวหมอคนหัวหมอ
แต่ผม ก็ไงหัวหมอไงหัวหมอก็หมออยู่แล้วไง
เดี๋ยวคนดูก็สับสนไม่ใช่ไอ้
เออ
มา
หัวหมอเนี่ยใครก็เป็นได้เนี่ยตอน
เอาเลย
แม่
นี้แกนี่กำลังหัวหมออยู่นะ
เออเขาก็บอกว่าเรื่องหัวหมอนี่หัวคำเดียว
เออ
ไม่พูดเอาหมออย่างเดียว
ถ้าเกิดเราพูดหัวไปแล้วแล้วเพื่อนจะพูดอะไร เราก็ต้องแบ่งปัน
อืม
โอเคโอเคโอเค
ไงอยู่ด้วยกันแบ่งปันเพราะว่าเออ
เอางี้เอางี้งั้นแถมให้ดีกว่าคนหัวหมอด้วยเรื่องนึง
หนึ่งเรื่อง
แล้วเดี๋ยวแถมให้อีกเรื่อง
เออแถมเลย
ไม่รู้ไม่บอกแต่ว่าเดี๋ยวแถมให้ในในในเนื้อนี่ใน
เอาสองสองข่าววันนี้
เอาสองข่าว
เอาสองข่าวเลย
อ่ะ
สองเรื่องสองเรื่อง
อ่ะ
อ่ะพร้อมเลยนะ
พร้อม
พร้อม
อ่ะพร้อมไปเลยครับหาฉ่อยข่าว
ครับ
เอาไปไป เออเออเออเอยมาเจอกันช่วงตะวันโด่ง แล้วเวลาเก้าโมงครึ่งตอน
โห
สายๆไม่ได้เจอ กันหกวันเราไม่ได้เจอหน้ากันตั้งหกวันแล้วเราก็มาเจอกันทุกวันอาทิตย์ไป
ใช
มาแต่ละทีนั้นเราก็มีเรื่องเล่ามี
่
เออ
ข่าวมีข่าวคละเคล้ากันไป
เออ
บางทีขำมั่งไม่ขำมั่ง อยู่ที่คนฟังเพราะว่าจะขำไหม
มีเรื่องเล่าจากพวกเราสามนะวันนี้มีเรื่องเล่าจากพวกเราสามนะ เอานะเอานะเตรียมหากันได้
เรื่องนี้
อยู่ เรื่องนี้มีอยู่ว่า มีมหาเศรษฐีใหญ่
โอ้ย โอ้ย มันยังไม่หาเลยมันขำแล้ววะ
ครับผมผมอ้าปากแล้วครับ
ข่าวขำใช่ไหม
ครับ
เอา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 
เรื่องนี้มีอยู่ว่า ยังมีมหาเศรษฐีใหญ่
อ่า
เป็นเศรษฐีพันล้าน
โอ้
เงินทองเต็มบ้านละเต็มห้องเต็มไห
แล้วก็มีนักข่าวพากันมาสัมภาษณ์คืออยากจะรู้ประวัติความเป็นมาเป็นไป ว่าทำยังไงล่ะถึงได้เป็นอย่างนี้ ถึงได้เป็นเศรษฐีพันล้านได้นี่คืออยากจะรู้สาเหตุเบื้องหลังความสำเร็จเป็นมาเป็นไป
เศรษฐีถึงกับร้องไห้โฮ เศรษฐีถึงกับร้องไห้โฮนักข่าวบอกโอ้โอ้โอ้เงียบไว้เงียบไว้อย่างนั้นนะ
ข่าวก็หลอก
เป็นเพราะเมียผมคนนี้ทำให้ผมเป็นเศรษฐีพันล้านได้
โอ้ได้เมียดี
นักข่าวพากันอึ้งถึงกับส่งเสียงเชียร์
เออ
นักข่าวต่างอึ้งถึงกับส่งเสียงเชียร์ต่างชื่นชมเมียเศรษฐีใหญ่
ทำให้ผัวเป็นพันล้าน
พอนักข่าวอึ้งเสร็จปั๊บ
เออ
แล้วก็หันควับละมาถามใหม่
เออ
ก่อนจะเป็นเศรษฐีพันล้านเมื่อก่อนนี้ท่านเคยเป็นอะไร
เออ
อืม
พอนักข่าวถามปั๊บ
เออ
เศรษฐีหันควับตอบทันใด
เออตอบว่าไง
พอจากหันปั๊บและตอบทันควันผมเป็นเศรษฐีหมื่นล้านมาก่อนเชื่อไหม
โอ้
ที่ผมเป็นเศรษฐีพันล้านก็เพราะนางนั่นแหละเขาทำให้
โอ้เมียทำให้
นี่ตอนนี้มันก็ยังทำอยู่
อืม
ก็ยังไม่รู้ว่าจะเหลือเท่าไหร่
เมื่อก่อนเคยเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน
เออเออเออ
เออ
ที่ตอนนี้เป็นเศรษฐีพันล้านเพราะเมียเพราะเมีย
เออ
เออ
อ๋อเมียทำให้
ชีวิตชีวิตเศรษฐีพันล้าน
เออทำให้
เออ
เหมือนชีวิตฉันเลยเชื่อไหม
อ่ะ
เออเหรอยังไงอ่ะ
โอ้ เมื่อก่อนเป็นเศรษฐีพันกว่าหน่อยๆนี่เคยเป็นเศรษฐีพันกว่าหน่อยๆเดี๋ยว
โอ้
พันกว่าหรือเศรษฐี
นี้เป็นเศรษฐีแบงค์ร้อยแบงค์ย่อยมากมาย
โอ้
โอ้เนี่ยเนี่ยย่อง
อ่ะ
ฉันว่าจบเรื่องแกดีกว่าเดี๋ยวจะเสียเวลาเล่าเรื่องใหม่
เออ
เรื่องนี้เกิดที่เมืองจีนเพราะเรื่องนี้เกิดที่เมืองจีนระหว่างเปาบุญจินกับคนร้าย
มีนักโทษฆ่าข่มขืนคน
อืม
แล้วมันก็โดนละจันเจ้าจับได้จันเจ้าจึงพาไปหาเปาบุญจิ้นเพื่อให้ตัดสินลงโทษคนร้าย
เออ
ท่านเต้าตัดสินกันนาที่ศาลสั่งให้ประหารคนร้ายไวๆ
ประหารเลย
คนร้ายตกใจทำตาโตแล้วก็ปล่อยเสียงโอรีบร้องไห้
ร้องไห้แล้วก็ร้องไห้ท่านเปาบอกก่อนตายเดี๋ยวจะให้โอกาส
คือว่าร้องไห้
อืม
นักโทษสามารถขออะไรก็ได้
อ๋อ
ให้ขอให้ก่อนตายไง
อ๋อ
เออ ให้ให้ขออะไรก็ได้ก่อนโดนประหารแต่ละครั้งขอได้หนึ่งอย่าง เป็นครั้งสุดท้าย
นักโทษกระยิมยิ้มยองนักโทษมันกระยิมยิ้มยอง
อืม
แล้วก็มองมองมองยังมีเลสไน
เออ
มันบอกข้าขอนิดหน่อย ขอให้ท่านปล่อยตัวข้าไป
โอ้
ให้ท่านปล่อยตัวข้าไป
เออ
เมื่อกี้นี้ท่านพูดแล้วนะ
เออ
ห้ามเสียสัจจะน่าจะบอกให้
ท่านเปาบอกเอ้าก่อนท่านจะโดนบั่นคอเมื่อท่านกล้าขอเราก็กล้าให้
เออ
เราก็กล้าให้
แล้วสั่งทหาร ปล่อยตัว
เฮ้ย
แต่ว่าเก็บหัวมันเอาไว้
ตายเหมือนเดิม เออเว้ย
นี่ไอ้นักโทษมันหัวดีใช้สมองเหมือนศรีธนนชัย
เออ
แต่ใช้ไม่ถ้าถูกที่ถูกทางสู้อีคิวซังก็ไม่ได้
เดชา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 
น้อยแม่
เออ
สู้ไม่ได้
มันเกี่ยวอะไรอีคิวซังอ่ะ
เออนั่นดิ
อี
อีคิวซังเขาหัวดีไงเขาคิดไง
เป็นเณรน้อยเจ้าปัญญา
เออ
ใช่เป็นเณรน้อยเจ้าปัญญาเดี๋ยวเดี๋ยวขี้เกียจให้เขาเรียก
ออกดี
ไม่ต้องแล้ว แอบไปเลยแอบไปเลยแอบไปเลย
ฮะ
เออห่างเว้นระยะห่างเว้นระยะห่าง
นึกว่าจะเรียกอีกก็ได้ขี้เกียจรอ
เออเขาเรียกว่าหัวหมอเจอหัวหมอนะ
ใช่ใช่
ก็บอกให้ปล่อยตัวไง
เออปล่อย
เขาบอกให้ขอได้ครั้งหนึ่งอะไรก็ได้
เออ
แต่นี่ก็ขอให้ปล่อยตัว
สุดท้าย
ปล่อยตัวปล่อยไปจะเอาหัวไว้
ก็ตายเหมือนกัน
อืม อ้าวสุภาษิตนี้ก็มีความหมายว่า
ครับ
เวลาออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมส
ตรงตัวเป๊ะตรงตัวเป๊ะ
ใช่ป่ะ
เนี่ยตรงตัว
ตีโจทย์แตกไง
เออ
ใช่ป่ะ
มามานี่มานี่ตีหัวแตก
อ่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
ครับผม
ครับผม
นะ
ก็จริงอย่างที่คุณพระพันคุณพระเท่งว่าไว้นะขอรับช่วงนี้ท่านผู้ชมต้องดูแลตัวเองดีๆออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะขอรับ ทิฟฟี่ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา Car for Cash โปะรับเงินด่วน one day วันเดียว